รายการเดินไปสู่ความสุข รายการเดินไปสู่ความสุข ตอนงานวัดงานบุญ ในสภาพสังคมของเราทุกวันนี้ ท่ามกลางความเจริญทางวัตถุที่เข้ามาแทนที่ความสุขทางจิตใจ คนเรามีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่กลับมีความสุขทางใจน้อยลง การแข่งขันทำงานต่อสู้ทำมาหากิน เกิดขึ้นทุกวัน การแสวงหาโอกาสได้ทำงานดีๆ ที่รายได้ดีมีความมั่นคง อยู่ในใจแทบทุกคนในสังคมเมืองปัจจุบัน
Next station
ทุกๆเช้าที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ชานเมืองทิศเหนือของกรุงเทพ ของใส่บาตรพระวางเรียงรายอยู่หน้าบ้าน เพื่อรอพระมาบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งนี้ คุณป้าทองเสาชัย และเพื่อนบ้านในระแวกเดียวกัน ตื่นนอนแต่เช้าตรู่ จัดเตรียมอาหารสดและอาหารแห้ง พร้อมสำรับของแต่ละคน หาเก้าอี้มานั่งรอตักบาตรพระที่หน้าหมู่บ้านเป็นประจำทุกวัน ป้าทองเสาชัย ปัจจุบันอายุ 60 ปี บ้านเดิมอยู่จังหวัดสุรินทร์ หลังจากที่สามีเสียชีวิตไปได้ไม่นาน ก็ย้ายมาอยู่บ้านใกล้ๆวัดที่ซื้อเอาไว้ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ป้าทำงานบุญด้วยความสุขสบายใจ
อ๋อตื่นเช้ามาป้าก็จะตื่นตีสี่ ตื่นตีสี่ก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเสร็จก็ มาทำวัดเช้า ทำวัดเช้าแล้วก็สวดธรรมจักร กับ DMC ตีห้า เสร็จเรียบร้อยนั่งสมาธิเสร็จ เตรียมตัวไปใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จก็มาปอกผลไม้ ถ้ามีกิจกรรมบางวันก็เตรียมจัดผัก
ป้าทองจะอยู่บ้านและอยู่วัดเป็นกิจวัตรประจำวันทุกๆวัน
ใส่บาตรก็มีเพื่อนบ้านมีคุณแวน คุณแม่หมอเบา ดร.พัฒน์แล้วก็พี่นา เป็นหลักอยู่ตรงนี้คือใส่ทุกวันกัน ไม่ได้ขาด พระ บางวันก็5 รูป6 รูป7 รูปบ้าง แต่เข้าพรรษาปีที่แล้วเนี่ยที่วัดพระธรรมกายจะออกมาประมาณ10 กว่ารูปแต่ปีนี้ยังไม่เห็นออกมาแต่ ก็จะมีพระที่มาเดินก็จะมี พระวัดพระธรรมกาย แล้วก็คลอง4คลอง5ท่านมาบิณฑบาต ก็ใส่กันทุกวันไม่ได้ขาดเนาะที่ไม่ได้ใส่ก็คือไม่ได้อยู่บ้านแต่ว่า ช่วงเข้าพรรษานี่ก็ไม่ได้ขาดค่ะ ก็ใส่กันทุกวันเป็นปกติของหมู่บ้านนี้ ส่วนมากที่ใส่บาตรกันเนี่ยก็คือคน ทำบุญกันเข้าวัดกัน ก็มีกิจกรรมกันเป็นปกติ มีอะไรก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็มาช่วยกัน ทำกิจกรรมอะไรก็มาช่วยกัน บ้านใกล้เรือนเคียงกันมาช่วยกัน มีอะไรก็แบ่งปันกันกิน ถ้าบ้านนี้ทำกับข้าว บ้านนี้ก็ไม่ต้องทำเอามาแบ่งกันกิน ให้ได้รับบุญกันค่ะ อ๋อใส่บาตรเสร็จก็มาปอกผลไม้ค่ะมารับบุญปอกผลไม้ เอาผลไม้นี่ปอกเสร็จก็จะมีชุดหนึ่งรับไปถวายพระ ที่วัดพระธรรมกายค่ะ ก็จะเข้าไปถวาย ป้าไม่ได้เข้าไปแต่ว่าจะมีชุดที่เขานำไปถวาย ทุกวันค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาก็อยากได้บุญกัน เรามารับบุญกันค่ะเราอยากได้บุญเพราะว่า ก็จะมีเจ้าภาพเขา อันนี้มาถ้าใครอยาก มีของเขาก็ซื้อมาเขาก็เอามาไว้ให้ปอกค่ะ ถ้าไม่มี ก็มีเจ้าภาพเขาซื้อมาเราเป็นหน้าที่รับบุญปอกค่ะเราไม่ได้มีค่าจ้างรางวัลเรา รับบุญ เรารับบุญกัน
เราอยากได้บุญกับพระ
เราอยากได้บุญกับพระเพราะว่าท่านช่วงที่ท่านเข้าพรรษาน่ะ ท่านปฏิบัติแล้ว ตอนเย็นมาท่านก็ เอาบุญส่งบุญมาให้เราก็ปลื้ม เพราะเราไปทำ ไปรับจ้าง มันก็ได้แต่ปัจจัยแต่ว่าถ้าทำเราก็ได้บุญ เราอยากได้บุญ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แก้วมังกรก็ เป็นลังค่ะเพราะว่าใส่กล่องก็ประมาณ บางวันก็20 30บางวันก็15แต่ถาดนี้เป็นหลักนี่ประมาณ4ถาด5ถาด6ถาด7ถาดแล้วแต่วันค่ะแล้วแต่ ก็รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น ปอกผลไม้ก็ละเอียดขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยความ เราไม่ได้เข้าใจเราก็เข้าใจ พระท่านก็ ฉันอร่อยอร่อยคนที่ไปถวายเขาก็มาเล่าให้ฟัง เพราะเราทำอย่างปานีต ป้าจะปอกอยู่ข้างในเพราะว่าถ้าข้างนอกป้ากลัวแมลงวัน แตงโมนี่ก็ต้องล้างน้ำเอนไซม์นะคะ ก็ประมาณ9 โมง 9 โมง 9 โมงครึ่ง9 โมงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าว ทานข้าวกัน เสร็จแล้วก็ เราก็จะออกไปวัด ไปที่หอฉัน ไปถวายภัตตาหารเพล
เช้าวันนี้หลังจากป้าทองปลอกผลไม้เพื่อถวายพระเสร็จแล้ว ป้าทองก็มาที่วัดพระธรรมกาย มาพิมพ์พระของขวัญรุ่นบรรลุธรรมเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา วิธีการพิมพ์พระก็เริ่มจากทำความสะอาดแม่พิมพ์ด้วยไม้จิ้มฟันและแปรง จากนั้นบรรจุมวลสารแล้วออกแรงกด และแกะพระผงออกมา ป้าทองเล่าให้ฟังว่าป้ามีความสุขที่มาร่วมงานบุญที่วัดทุกวัน ทางวัดมีกิจกรรมงานบุญตลอดทำให้ทุกคนนึกถึงบุญทุกๆวัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ต่อจากนั้นป้าทองไปถวายภัตตาหารเพลที่หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง หลังจากถวายภัตตาหารเพล วันนี้ที่อาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์ ก็มีงานแสดงนิทรรศการความรู้ที่แท้จริงเพื่อสันติภาพโลก และภาพยนตร์ 5 มิติพระสัมมาสัมพุทธเจ้า งานนิทรรศการในวันนี้ได้รับความสนใจจากสาธุชนและน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆเป็นจำนวนมาก เนื้อหาเรื่องราวของนิทรรศการจะจำลองบรรยากาศชีวิตหลังความตาย ของผู้ที่ทำบาปผิดศีลห้า แล้วมารับการลงทัณฑ์ภายในยมโลก โดยนายนิรยาบาล บรรยากาศการจำลองชีวิตบนสวรรค์ชั้นต่างๆ เริ่มจากชั้นที่ 1 จาตุมหาราชิกา เทพบุตร เทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ น้องๆเด็กๆให้ความสนใจชมด้วยความสนุกสนานร่าเริง เลิกทำผิดศีลห้า อยากทำแต่ความดีเพื่อไปสวรรค์ หลังจากชมนิทรรศการก็เป็นการชมภาพยนตร์ 5 มิติ เรื่องการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตรงข้าม เส้นทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรค
กับชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
และความ
ผู้เฝ้าเพียรสร้างคุณงามความดี
แสง
ชั่วกัปชั่วกัลป์
สี เสียง กลิ่น สัมผัส
ได้มีมานพหนุ่มผู้หนึ่ง
ยิ่งใหญ่ตระการตาครบ 5 มิติ
แบกมารดา
เป็นที่น่าสนใจของทุกๆคน
ลอยคออยู่ในมหาสมุทร เป็นเวลาถึง7 วัน 7 คืน
โดยมีเทพบุตรมาร ขี่ช้างคิริเมขสูงถึง150 โยชน์ เนรมิตแขนตั้งพันพร้อมอาวุธนานาชนิดทรงรำพึงออกมาว่า มารเหล่านี้ ย่อมฆ่ามหาบุรุษ พญามารจึงบันดาลให้เครื่องประหารทางไฟ ไฟนรกและผลน้ำกรด แต่ผลเหล่านั้นวิทยา ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลารุ่งอรุณนั้นนั่นเอง
ขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่ง
บุคคลที่คุณเห็นอยู่ในภาพ อาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่สุด สวยที่สุด หรือเก่งที่สุด แต่พวกเขาก็มีความสุข ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไม ติดตามเรื่องราวดีๆ ที่จะตอบคำถามนี้ได้ ในรายการ เดินไปสู่ความสุข
บรรยากาศเย็นสบายริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี วันนี้ลูกศิษย์ชาววัดพระธรรมกายมารวมตัวกัน มาปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ป้าทองและกลุ่มเพื่อนๆกัลยาณมิตรก็มาปล่อยปลาที่นี่เป็นประจำ ช่วงเวลาบ่ายๆของทุกวัน ป้าทองจะมาที่มหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ ป้าทองจะมาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่นี่จะมีการสวดธรรมจักรเป็นประจำทุกวัน ตลอดช่วงเข้าพรรษา
ชนในระดับชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง
ใกล้เวลาเย็น ป้าทองก็จะกลับมาบ้าน
เศรษฐียาจก
มานั่งสมาธิตามเสียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสักพักใหญ่ๆ
ครองประเทศก็เป็นกันมาหมด มาทำความรู้สึก มาอยู่ในกลางท้องของเรา แล้วก็ประมาณเอาไว้อยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องไปควานหาว่าศูนย์กลางกายฐานที่7มันตรงเป๊ะไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะไรต่างๆแค่ ทำความรู้สึก ว่าใจเราอยู่ตรงเนี้ยศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นต้นทาง ตรงนี้แหละเราเรียกว่า ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเราจะต้องรู้จักเอาไว้ เพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นที่เราจะต้อง เอาใจของเราเนี่ย มาหยุด นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุมาด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ที่จะหลุดตัดกันเป็นกากจากชีวิตในสังสารวัฏ ซึ่งในที่สุดท่านก็ค้นพบได้ว่า ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางเรื่อยๆความผูกพันยึดเมื่อใจไม่ผูกพันกับสิ่งใด ใจก็จะหยุดนิ่ง ถูกส่วนเข้า ซึ่งถูกส่วนนี้มันจะเป็นไปเอง เมื่อไม่ผูกพันต่อสิ่งใด
เรื่องนั่งสมาธิพอทำงานพวกนี้เสร็จปุ๊บพอว่างปุ๊บเราก็จะมานั่งสมาธิกัน นั่งสมาธิพอนั่งสมาธิมันก็นึกถึงบุญออกมันก็ปลื้ม มันพอนั่งสมาธิมันเหมือนกายหยาบเราได้พักผ่อน ใจเราก็นิ่งจุดศูนย์กลางกายได้เร็วขึ้น ปอกผลไม้ถ้าเราทำ ละเอียดขึ้นเวลาเรานั่งสมาธิก็ละเอียดขึ้น ยิ่งได้ไปเป็นไปพิมพ์พระ เห็นรูปพระเดชพระคุณหลวงปู่ มันจะนึกออกง่าย แล้วตอนที่เราจะพิมพ์เราก็อธิษฐานหลวงปู่ ก็เอา ที่เราพิมพ์เป็นรูปหลวงปู่ได้แล้วเราก็มาอธิษฐานจิตเขาเอา ของหลวงปู่ไปอยู่ที่ศูนย์กลางกาย นึกออกง่ายมันก็ปลื้มค่ะตอนนั้นก็ยังไม่ได้นึกอะไรก็ไม่ค่อยออกแต่ตอนนี้นึกออก พอได้พิมพ์พระไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี้ย นึกออก แล้วก็ปลื้ม ได้ทำ ถ้าทุกคนได้ทำนะ ป้าว่าดีมากเลย ได้ดีมากเลยค่ะเพราะว่า มันไม่ได้ทำง่ายๆอ่ะกิจกรรมวันนี้ ที่วัดก็ไม่ได้ทำ ป้าเข้าวัดมาก็เพิ่งเห็นเนี่ย
ทุกๆเย็น ป้าทองและเพื่อนบ้าน ก็จะมานั่งแพ็คมะขามใส่กล่องพลาสติก และนำไปถวายพระที่อยู่จำพรรษาในวัดพระธรรมกายเป็นประจำ
อยากให้ถ่ายเขาหน่อยเนาะ แต่มันก็ไม่ว่างอะเนาะ
อะไรนะ
ทุกๆวันก็จะเป็นอย่างนี้คือที่จะไม่เป็นก็คือเปลี่ยนเมนู
นั่งสมาธิในสภาหรือเปล่า
ว่า วันนี้น้ำพริกกะปิพรุ่งนี้น้ำพริกปลาทูน้ำพริกอ่อง
นั่งกับเพื่อนๆกันเนาะ
แล้วก็ลาบอะไรเงี้ยวนเวียนปันไป อยู่อย่างเงี้ยจิตประจำ คือทำมานี่ได้ประมาณ ตั้งแต่ เริ่มต้นกันตั้งแต่ วันที่9พฤษภา แล้ว9พฤษภานี่คือได้ไปร่วมกิจกรรมแต่พอหลังมาประมาณสัก3วันก็ทำอย่างเงี้ยเป็นปกติ จนครบพรรษา
มีใจ
ได้รับบุญช่วงนี้ได้รับบุญ ทำหน้าที่ตรงนี้ ก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยกัน มารับบุญกัน ก็ทำแล้วก็ปลื้มเพราะว่าเป็นบุญใหญ่ เกิดมาก็ไม่เคยได้ทำแบบนี้ได้แต่ไปทำแต่ว่าเลี้ยงพระก็เลี้ยงแค่วันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงแต่ได้ทำถวายภัตตาหารพระทุกวันที่ท่าน เข้าพรรษาท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านได้ทำหน้าที่เราก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะบวช ก็อย่างน้อยๆก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ก็ถือว่าปลื้มมากที่สุดค่ะ มาอยู่ตรงนี้มีความสุขมาก ที่ได้บุญทุกวันเพราะเกิดมาก็เลี้ยงพระ9รูป9รูปถ้าเลี้ยงพระที่บ้านก็9รูปได้ใส่บาตรก็ได้ใส่บาตรหน้าบ้านก็10รูปบ้าง20รูปบ้างแต่อันนี้ถวายภัตตาหารเนี่ย เป็นพันๆกว่ารูป พอตอนเย็นพอทำหน้าที่อะไรเสร็จ ก็นั่งสมาธิก็ทวนก็จะปลื้ม แบบ มันบอกไม่ถูกนะคะเพราะว่า เราได้ทำแต่ถ้าคนเขาไม่ได้ทำเขาก็นึกไม่ออกแต่เราได้ทำแล้ว มันเหนื่อยก็เหนื่อยแป๊บเดียวแต่ว่าพอไปเห็น พระที่ท่าน ทำหน้าที่ท่านปฏิบัตินะท่านมากกว่าเราแต่เราก็ได้บุญกับท่านนะ ก็ปลื้มมากค่ะ พอทำหน้าที่มา ตอนนี้ก็คือว่า เราได้อยู่ใกล้วัดได้ทำบุญได้เพราะพระที่วัดนี่เยอะ พอเรามาทำบุญเนี่ย เราเพิ่งรู้ว่า ความสุขที่อยู่เบื้องหลังที่เราได้รับทุกวันนี้ก็คือบุญค่ะ ที่เราทำทุกวันเนี่ยสั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำเป็นปกติทำมา เป็นปกติทำไปทำมาเรารู้ว่าอ๋อที่เราได้ตรงนี้ที่เราได้ความสุขตรงนี้ที่เราไม่ได้คิดไปอย่างอื่นเขาอะ
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
คือบุญอยู่เบื้องหลังค่ะ
ซึ่ง
ความสำเร็จที่อยู่ที่สูงสุดก็คือบุญค่ะ
เป็นต้นทาง ที่ หรือถ้ากับฟองไข่แดงของไก่ จะใส
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนวันงานบุญใหญ่ของวัดพระธรรมกาย สาธุชนจำนวนมากมายจากทั่วประเทศหลั่งไหลมาทำบุญเป็นปกติ และวันนี้ป้าทองก็มาสั่งสมบุญเช่นกัน ป้าทองได้พาเพื่อนชาวต่างชาติจากยุโรปมาร่วมทำบุญถวายสังฆทาน 3,000 กว่าวัดจากทั่วประเทศ ในทุกๆวันของป้าทองเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอยู่กับงานวัดงานบุญ สมความตั้งใจที่มาอยู่บ้านใกล้วัด เพื่อที่จะได้สั่งสมบุญทุกวัน เพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จในชีวิต
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสา ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
9 ประโยคทุกรูป
ขอน้อมถวาย
ซึ่งถือได้ว่า เป็นผู้เจนจบทางการศึกษาสูงสุดของการคณะสงฆ์ไทย
สาธุ สาธุ